อ้าว รู้เวลาเปิดปิดแล้วก็วันหยุดทำการแล้วนะครับ วันหยุดคือวันจันทร์นะครับ วันเดียวนะครับ เปิดแปดโมง ปิด สี่โมงเย็นนะครับ สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยว มาแนะนำร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับ ร้านผมเองแหละนะ หลายคนคงรู้แล้วว่าเปิด แต่ผมยังไม่ได้ทำคลิป YouTube วันนี้เราไม่มีการ review ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาแค่แนะนำสถานที่ แล้วก็แนะนำร้านให้ดูเฉยๆนะครับ ผมจะไม่ review ร้านตัวเองแน่นอน ผมอยากให้ทุกคนมาลองเองนะครับผม อ่ะ ตามเข้ามาดูข้างในเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีกราฟิกที่เห็นอยู่ด้านนี้นะครับ เป็น story หรือเรื่องราวที่ทำไมผมต้องถึงอยากเปิดร้านข้าวแกง เออ ก็จะมีให้อ่านอยู่นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เราจะขายอยู่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ราคาก็ราดข้าวหนึ่งอย่างสี่สิบบาท สองอย่างห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นถ้วยก็ห้าสิบบาทนะครับ แล้วอ่ะวิธีการขั้นตอนการสั่งทำไง เดินมาฮะทางเข้าตรงนี้ เข้าด้านนี้แล้วก็มาเลือกแกง เราก็จะมาดูนะครับว่ามีแกงอะไรบ้างปุ๊บสมมติสั่งปุ๊บตักข้าวราดนู่นนี่นี่นั่นเอาเดินมา เดินมาสำหรับคนที่จะใส่ห่อกลับบ้านก็มาสั่งได้ตรงนี้เลยนะครับ สั่งใส่ถุงกลับบ้านไป แล้วก็ขั้นตอนต่อไปตามมา ก็จะมาที่แคชเชียร์นะครับ ก็คือน้องพีทประจำอยู่ที่แคชเชียร์นะครับ ก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์กดแคชเชียร์แบบนี้ เห็นเปล่ากล้องอ่ะ เออ เอ้ยโชว์เก้หน่อยโชว์เก้หน่อยโชว์เก้หน่อย โอ้โห ที่นี่ก็โอ้โห เฮ้ย มึง มึงผัดหน้าด้วยเหรอเนี่ย แต่งหน้า แต่งหน้าด้วย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ครัว ครัวเราก็จะเปิดให้เห็นเลยนะครับว่าเราทำยังไง วิธีการทำยังไง สะอาดยังไง แค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญเลยพริกแกงเราทำเองนะครับ ที่ร้านเราทำเองหมดนะครับ นอกจากบางอย่างเราทำเองไม่เป็น อย่างเช่นกุนเชียงแค่นั้นเอง นอกนั้นเราทำเองหมด อ่ะ เส้นทางที่จะมาร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับ มีสองเส้นทางนะครับ เส้นทางที่หนึ่ง เลี้ยวเข้าถนนกรุงเทพกรีฑา แล้วเลี้ยวเข้าซอยกรุงเทพกรีฑาเจ็ดนะครับ ตรงเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตร จะเจอหมู่บ้านทาวพัฒน์อยู่ขวามือ ร้านผมอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านทาวพัฒน์เลยนะครับ เส้นทางที่สองนะครับ มาทางถนน รามคำแหงหกสิบนะครับ รามคำแหงหกสิบพอเข้ามาจนถึงวงเวียนแล้วให้เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเสร็จแล้วให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วมาตามทางเลย แล้วก็จะมาถึงทางบังคับเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวามาปุ๊บก็จะเจอหมู่บ้านทาวพัฒน์อยู่ซ้ายมือ ร้านผมจะอยู่ขวามือนะครับผม นะ สามารถสั่งทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เรามีระบบโอเปอเรเตอร์ที่คอยรับออเดอร์จากลูกค้าแล้วก็จัดหารถในการส่งไปให้นะครับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เบอร์ตามนี้เลยตามนี้เลย หรือตามนี้ก็ได้ดูเอานะครับ แล้ว เจอกันนะครับ ผมก็อยู่ที่ร้านประจำแล้วแหละ แต่เรื่องรสชาติเนี่ย ผมไม่ขอ review นะครับ ให้ทุกคนมาลองเอาเอง แล้วเจอกันนะครับ กับข้าวแกงถนัดแดกเร็วๆนี้เราจะมีซีฟู้ดถนัดแดกด้วยนะครับ สวัสดีครับ